อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย Ow-Ti-Sabai-Jai อวยพรให้พี่น้องพ่อและแม่มีสุข อันโลกาความทุกข์อย่าสุมีมาไกล ขอไว้ตายายให้แนวใดท่านคิดว่า แนวใดท่านปรารถนาขอให้สมมาตรมุ่งอย่ามีสาดอกอยู่นำ อยากมีนาและบ้านเฮือนใหญ่หลังสูง ให้พ่อลุงสมหวังอย่าโดนนานสา มีรถลาคันโกทันสมัยขับขี่ ให้ถือลอตเตอรี่มีมั่งมานั่งของ ให้รวยอย่างถูกต้องสมปรารถนา ให้มีตึกงามงามสวนสูงหลายสัน อยากมีอย่างแนวนั้นเนี่ยมามือเจ้าไวไว เจ้าเลี้ยงเป็ด เจ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูหมาอังเหล่าเต็มแท่สู่ฟาร์ม เลี้ยงสัตว์บกและน้ำทำเกษตรแนวใด ปลูกให้ปัวเรือมันให้ยังหรืออ้อย ผู้มีนาขายเขาปุ๋ยยาแพงขึ้นค่า เฮ็ดสวนยางพารา บักทั่วกลางแตงเต้าให้หน่วยงาม ปลูกบักอือปลูกบักน้ำปลูกผักกาดกระเทียมหอม เฮ็ดอีหยังให้มันงามพืชพันธุ์ให้มันโก ยามจะมีหลานหน่อยความเพียรให้เฮียนเก่ง สอบเสียงหยังไก่ได้แถวหน้าว่าผู้นำ อย่าเป็นเด็กขี้ดื้อคือลูกเทวดา ใหญ่เป็นหมู ใหญ่เป็นหมาอย่าลวงอันธพาลดื้อ ยามแม่ไก่ซื้อกำไรหล่นอังเด้อแม่เด้อ นั่งนับเงินรออ้ายลั่นจนเต็มบ้าน ว่าอังโอ้ย โอ้ยโอ้ยนาง ละนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Ow-Ti-Sabai-Nang ผู้ชม ช่วงเฮ็ดงานนะพี่น้องเด้อ วันจันทร์เป็นวันที่ร้านปิดนะคะท่านผู้ชม แต่เราก็มาทำงานนะคะท่านผู้ชมนะ อยากสิบอกว่าท่านผู้ชม อยากจะบอกว่า เนี่ย ไปตกปลาอีกท่านผู้ชม บ้านนี่ โอ้ย จังได๋กับชีวิต <laughs> ใช่กับชีวิตท่านผู้ชม 300 กว่าโต ระวังเลย แต่ว่าบ่อยากกินข้าวกินน้ำเลย ดึงเอา ดึงเอา บ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเด้พี่น้อง มันสิเคิก <laughs> ไม่ได้ทำวิดีโอให้ดูนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะเคิกนะคะท่านผู้ชม มันจะเคิกก็หมายถึงไม่อยาก วางไหนล่ะท่านผู้ชม มันจะเคิกเขาจะว่าไงอะ มันจะเคิก หมายถึงไม่อยากพลาดเลยล่ะ มันเคิกก็หมายถึงไม่อยากเสียเวลานะพี่น้อง มันเคิกก็หมายถึงไม่อยากเสียเวลานะคะ มันเคิก มันเคิก ไม่อยากเสียเวลาหยุดสักวินาทีเลยนะ หลายค่ะ ได้ 300 กว่าตัว ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งท่านผู้ชม เมื่อนั้นได้ 200 กว่าตัว ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง เป็นไงวะเจ้าวะ สิหลายปานใด สาวนกบอกว่า สาวนกอยู่ คั่วได้ครึ่งหนึ่ง เอ้ย ทอดเกล็ดได้ครึ่งหนึ่ง กลับมันค่ำแล้วซั่นน่ะ ค่ำข้างเมียว่าซั่นน่ะ อีฉันก็นำผู้เดียวละเว้ย ฮอดเที่ยงคืนกักเลย ทอดเกล็ดคั่ว ก็เฮ็ดปลาแดกนำละวะ เพราะว่ามันคั่วบ่ไหวแล้ว เอาทางลัดโลดแล้ว <laughs> ทางลัดก็หมายถึงทำปลาร้านะคะท่านผู้ชม <laughs> ทำปลาร้าคือเราถอดเกล็ดแล้วเราก็บั้งบั้งสองบั้งเราก็พอใช่ไหม ถ้าเราจะตากแห้งเราก็ต้องมาแผ่กลางหลังอีก แบะกลางหลังอีกท่านผู้ชม ก็เลยเสียเวลา เสียเวลาตรงแบะนั่นแหละ ถ้าจะทำแบบบั้งๆมันก็โอเคอยู่ ทำเป็นปลาเค็มไว้กินนะเนาะ คงจะไม่แบะหลังแล้วล่ะ มันเสียเวลา เพราะว่าปลามันเยอะ 300 ตัว ทำไมจะทำหมดอ่ะท่านผู้ชม มันก็อากาศเย็นนะ เราก็ต้องติดฮีท เปิดฮีทเตอร์ไอ้ในกระดาษเลยท่านผู้ชม โอ้ย แบบเป็นห้องหนึ่งเลยล่ะ ห้องของเราเลยท่านผู้ชม สาวนกว่านี่ม่วนหลาย สำหรับส่งสุขส่งยากเลยหาเงินหาคำกันไร มันบ่แม่นส่งสุขส่งยากท่านผู้ชม มันก็มีพอกินพอใส่อยู่ แต่ว่าคนมันมัก <laughs> ลำบากลำบนท่านผู้ชม หนาวหนาวฝนกะแข้งน้ำแกงกะลุยเขาเจ้าว่าเนาะคนมักเนาะจังได ย่า มักกับสาวหกบอกกันมันมักสาวสาวเขาก็มีพออยู่พอกินอยู่ดีซั่นว่า เขาเป็นแค่พากันลำบากลำบนน่ะ <laughs> มันมัก มักเทิงมักเทิงม่วนพร้อมล่ะ มันเปรียบเสมือน คนเล่นการพนันท่านผู้ชม แบบเดียวกันไปตกปลา เพียงแต่ว่าตกปลามันสิได้กำไร มันบ่ขาดทุนคือไป เล่นการพนันนะพี่น้องเด้อ คือซื้อหวยนั่นล่ะ อือฮึ หัวมันบ่ถือก็ยังไปซื้ออยู่น่ะประมาณนั้นน่ะอันนี้มันกินเอากินเอามันก็อยากไปอยากไปจังซี่นะมันได้เนาะมันมีแต่ได้นะได้เงินพร้อมได้ความม่วนได้ความฮาพร้อมนะ โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดค่ะ สุขไหนจะเท่า สุข ที่ได้ ทำสิ่งที่เรารักนะคะท่านผู้ชม ทำไปเถอะสิ่งที่เรารักทำไป มันคือความสุข ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครก็ถือว่าใช้ได้แล้วท่านผู้ชม เห็นงานรถไปท่านผู้ชมโอ้ยตัวนี้แฮมตัดชาติพี่น้อง 60เหรียญพี่น้อง สามสั้น60เหรียญอันนี้มันดังๆมันเป็นสองสั้นตัดง่ายๆว่าแต่ม้วนตัดกรรไกรตัดกึบออกกันแล้วท่านผู้ชมนี่ งานไปก็ห้องละ เอาคางเขา50เหรียญนะพี่น้องนี่ อ่ะ50เหรียญกับ1,500 1,600บาทเท่าหมดละ 1,500 1,600ตัดชายก็1,500 1,600มาแล้วท่านผู้ชม 3,000 4,000หมดคายนี่ช่วยนี่ ชั่วโมงหนึ่งพิมพ์กล่องไปเลย3,000 4,000ท่านผู้ชมเป็นนางเจียวไป ตะรวยบ่เหลือ บ่เหลือทั้งรวย รวยเนื้อรวยหนัง บอกไปแล้วอย่ามายืมเงินกูหรอกท่านผู้ชม ศูนย์ได้ ยืมมาได้มันเขียดงามเราต้องนั่งไทย บอกหัวปอดมันดอก เอาก็ไปส่งมันมานี่ <laughs> โทรมา จากเมืองไทยเพราะมันยังท่านผู้ชมโอ้ยอุกอังเลยทั้งเมืองไทยโทรมานี่ ยสวัสดิ์โทรมาเหรอ มากดไลค์กดแชร์นี่ข่อยก็ตื่นแล้ว ตื่นดากแล้วตื่นกลแล้ว มีหยังดอก รีสันเดียวนั่นแหละ เหตุผลของเขาอะ สู้กับ keep in touch บุตุตลอดแน่เพื่อสู้อยากยืมเงินแน่ในอนาคตแนวสนดอกบอกกับน้องแป้ง วันว่าอยากได้เงินอาจจะมากดแชร์กดไลค์ หยุดเดี๋ยวนี้ว่าสนอกหยุดเดี๋ยวนี้กูบ่บอกน้ำแล้ว โพดโพบักแตงโพดโพโม่บักแตงหาเงินมากกับ คิด ใส่สมองคิดพากันคิดเขาหามาเขาก็อยากเก็บอยากหยัง ว่ามันยืมได้ท่านผู้ชม ขอดินะขอ ขอบคุณคำเดียวกับว่ามีละบาทนี่ เพจกูก็บ่กดแชร์กดไลค์ซอยกูบ่ฮอดว่าอันหัวซ่ากูจังแม่นยามสิยืมเงินกูบันดิ่งๆมาแหม แต่ศูนย์หมู่เจ้าว่ามีหลายท่วมล้นกูบ่ให้ดอกซั่นดอก มีล้นฟ้ากูก็บ่ให้ดอกซั่นดอก สั่งลูกไปเลย ทางเมืองไทยมายืมเงิน มึงสิยืม มึงสิขอกะซ่าง หยุด กูซื้อบ้านนี่กูบ่ได้ขายบ้านเนาะซั่นดอก คนซื้อบ้านมันก็ต้องเงินหมดแม่นบ่ หมู่เจ้าว่าบ่ แม่นความข่อยบ่ท่านผู้ชม เอามื้อนี้คือไปส่งนั่นมื้อนี้ <laughs> บางครั้งมันก็อยากปลดปล่อยท่านผู้ชม บางครั้งมันก็อยากระบายออกอยู่เด้ท่านผู้ชม <laughs> ขายหน้าพี่น้องเนี่ยมันม่วน อย่าไปขายหน้าผู้อื่น <laughs> ที่สบายใจพี่น้อง บ่ว่ากัน ตัดได้ก็ตัดไปโลด เราช่วยคนเราไม่ต้องว่าจะไปช่วยบ่อยๆ มันหลายครั้งต่อหลายครั้งมันก็เอือมนะคะท่านผู้ชม เราก็ต้องคิดว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณนี้นะ ทุกคนมันต้องดิ้นรนแหละ บ่ซอยก็บ่มีผู้ตายอยู่คนนี่ล่ะ เอาตัวรอดได้ทุกคนอยู่ มันหลายเทื่อแล้วก็บ่ซอยแล้ว หลายเทื่อแล้ว ผู้ใดลูกกูผู้ใดบ่ให้ความร่วมมือก็ตัดออกจากกองมรดกแล้วซั่นดอก บ่ได้ทางแม่นก็ไปเอาทางลูกคือเก่านะ โพดโพ ก็เข้าใจอยู่ดอกว่ามันหาเงินยาก หาเงินลำบากก็เสียจังได๋ ต่างคนต่างมีชีวิต มาอยู่เมืองนอกบ่ว่าสิมีเงินเป็นถุงเป็นถังเนาะพี่น้อง เบิ่งดิ้นรนแหน่ เฮียนซื้อมาแพงๆก็บ่มีเวลาสินั่งน่ะ ท่านผู้ชมคิดเบิ่งโลด ได้แต่นอนน่ะ <laughs> คิดฮอดสาวนกแล้วไง <laughs> ซื้อเฮียนมา 200,000 300,000 เหรียญน่ะท่านผู้ชม บ่มีเวลาสิได้นั่งอะ มีแต่ได้นอนน่ะ <laughs> โซฟาซื้อมางามๆพี่น้อง โอ้ อยากนั่งเล่นแบบเอนจอยเด้ ก็บ่มีเวลาท่านผู้ชม ย่างผ่าน โอ้ อยากนั่งเด้ อยากนั่งเด้ คือว่ามันบ่มีเวลาสิได้นั่งท่านผู้ชม เวลาของเรามันมีค่ามากเลยทุกวินาทีอะ มันเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยอะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาหมดเลยช่วงเนี้ย เก็บไว้พี่น้อง สะสมไว้เพื่ออนาคต เพื่อเฮาหาบ่ได้เนาะ เฮาก็ต้องมีฮองถุงฮองก้นไว้บ่ ทำงานไม่ใช่ว่าจะทำงานงกๆ แล้วก็ไปใช้ไปใช้ ไม่ใช่นะท่านผู้ชม เราก็เก็บไว้เผื่ออนาคตเราด้วย เวลาเราไปไม่ได้ หรือว่าเราป่วย เราโน่นนี่นั่น เราพักงาน เราก็เก็บไว้อย่างนี้แหละ อย่าหมิ่นเงินน้อยท่านผู้ชมเนี่ย ตกปลาเนี่ยก็ได้เงินเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เพิ่นมาได้ใส่ค่าผ่อนบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟก็ว่าไป ทุกบาททุกสตางค์มันก็เป็นมีค่าพี่น้อง มีค่า ถ้าเรามีโอกาสเราก็ไม่อยากจะนั่งอยู่เฉยหรอก มือนี่เป็นไฟเลย สาวนกมือหงิกเลย คิดเบิ่งโลด <laughs> พี่นางเพิ่นว่า เฮาเก่งอยู่ดีเนาะ ว้าย บ่เก่งไปใส่หาบอกซะเนาะ ซิงเกิลมัมเนี่ย <laughs> คนบ่มีผัวเลี้ยงลูกมาเนี่ยได้จังใดเก่งคักเนี่ยพี่น้อง เก่งเอาเจ้าว่า โอ้หลายอย่าง ป้าวิดีโอก็ไปไกลเนี่ย โอเคท่านผู้ชม กินฮอดสมปากสมคอสรุปบ่มีวิดีโอกินก็อยากมีวิดีโอเว้าในจักหน่อย มื้อนี้ก็ขอระบายในจักหน่อย เก็บกดมาโดนหลายมื้อแล้ว <laughs> สำหรับ FC นะคะท่านผู้ชม <laughs> พูดกันตรงๆนะคะท่านผู้ชมนะ สำหรับ FC ปีใหม่นี้นะคะท่านผู้ชม คนไหนที่ติดตามดูๆ พี่น้อง ดูๆ <laughs> ดูๆ ก็หมายถึงบ่อยๆ นะคะท่านผู้ชม เราก็จะมีรางวัลให้นะคะท่านผู้ชมนะ เบิ่งทรงเนี่ย เบิ่งทรง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang เป็นตารวยนำยูทูบเลยเนาะ บ่ทันได้จักบาทท่านผู้ชม อย่าปากไปปากมา อยากอายคน <laughs> แต่เราก็แจกนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นการตอบแทน FC ที่เข้ามาติดตามเรานะคะท่านผู้ชม ให้เป็นค่าบัตรเติมเงินโทรศัพท์กันยังดีเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไม่ให้ทุกคนนะคะ เราจะให้เฉพาะคนที่มากดแชร์กดไลค์ดูดู วงเล็บดูดูนะพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง ปีใหม่นี่มีแจกแน่นอนล่ะ ที่แน่ๆคือคุณยายวันเพ็ญให้เราแน่นอนล่ะ คุณยายวันเพ็ญสิเป็น FC สิติดตามตลอดนะพี่น้อง กดไลค์เข้ามาถาม เข้ามาพูดคุยนำโน่นนี่นั่น ตลอดท่านผู้ชม ตลอด แล้วก็สิมีรางวัลให้เราสุปีล่ะ กับยายน้อม ยายประกาย ยายประกายกับยายโอบนี่ รู้สึกว่าสิติดเราไว้อยู่นี่ สองคนนี้จะให้เป็นพิเศษนะคะ ปีใหม่นี้โอนด่วนเลยนะคะท่านผู้ชม <laughs> แปะโป้ไว้มาโดนเลยท่านผู้ชม <laughs> มันก็สิออกดอกออกหยัง โอเคพี่น้อง ฝากกดติดตามนะพี่น้องเด้อ ทางเฟซบุ๊กก็ดี ทางยูทูบก็ดีนะพี่น้อง กันดังสิปันดังท่านผู้ชม บายบายพี่น้อง